โขมดป่าหรือโขมดดง ในค่ำคืนที่หมอกคลุ้งเหนือป่าลึก มีแสงสีฟ้าเล็กๆ ลอยระยิบระยับราวกับดวงดาวต้องมน ตำนานผีโขมด โขมดป่าหรือโขมดดง ในค่ำคืนที่หมอกคลุ้งเหนือป่าลึก มีแสงสีฟ้าเล็กๆ ลอยระยิบระยับราวกับดวงดาวต้องมน นั่นคือ ผีโขมดหรือโขมดป่า วิญญาณแห่งแสงหลงทาง ตำนานเล่าว่า โขมดคือดวงจิตของคนตายกลางป่า ผู้ยังไม่ยอมละวางความห่วงหา พวกมันจึงเร่ร่อน แปลงเป็นลูกไฟเย็นล่อลวงผู้หลงทางให้เดินตาม สู่ที่ไม่มีวันกลับ บางคืน เสียงหัวเราะแผ่วๆ จะดังมาพร้อมแสงกระพริบจากระยะไกล บางคนบอกว่า เหมือนเสียงหญิงสาวเรียกชื่อ แต่แท้จริง นั่นคือเสียงของผีที่อยากพาเจ้ากลับไปอยู่ในดงเดียวกัน ผู้เฒ่าเตือนว่า หากเห็นแสงโขมด อย่ามองนาน อย่าวิ่งตาม เพราะทุกย่างก้าวที่เจ้าก้าวเข้าไป คือก้าวสู่โลกของพวกมัน
พิเศษสำหรับผู้เข้าร่วมใหม่ เริ่มต้นการสมัครเพียง หนึ่งร้อย ถึง สามร้อย รับโบนัสเพิ่มทันที ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เงื่อนไขสะสมแต้มเทิร์นให้ครบ สิบ เท่า ยิ่งสมัครมากยิ่งได้มาก
สมัครได้ที่ แอท เจ็ดแปดเก้า steps